นี่ครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของรายการแล้วนะครับต้องขอบคุณ True4U ช่อง 24 ด้วยครับ ไฟแดงของเราครับเพชรสองคมศิษย์เจริญทรัพย์ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินแอนเดรียบุลานามวยไทยนะครับนักชกชาวอิตาเลียน
จังหวะเพชรสองคมหวดก็น่ากลัวครับส่วนเอเดรียนนี่โอ้โหถ้าเดินนี่ อาวุธมวยแกนี่รุนแรงแน่ครับเพราะดูโครงสร้างนี่แหมพิกัดนี้ธรรมชาติของเขาเลยครับ140เพชรสองคมชกในเกมตั้งรับความเก๋าชั่วโมงบินกระดูกประสบการณ์นี่จะเอาตัวรอดจากชาวต่างชาติคนนี้ได้หรือไม่ได้ครับ
ครับนี่ครับวันนี้โอ้โหสนุกตั้งแต่คู่แรกจนถึงตอนนี้คู่ที่ 5 แล้วนะครับขอบคุณ True4U ช่อง 24 ด้วยครับเต็มอิ่มจุใจเลยครับ ว่าตอนนี้ว่าชักไม่คิดเยอะแล้วครับเริ่มเดินเร็วแล้วครับแอนเดรียฝ่ายน้ำเงินครับ โอ้โหนี่พอรู้ครับอยู่ห่างนี่เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาจากเพชรสองคมครับ นี่ครับโอ้โหกระแทกยับไปก่อนแอนเดรีย ว่าถ้าแกเดินเร็วนี่โอ้โหน่าจะเป็นโจทย์ที่ยากที่เหนื่อยของเพชรสองคมเลยครับตอนนี้เก็บกันได้อยู่ครับ
ก็มีบังไว้นะครับอาศัยความเก่าแล้วครับเพชรสองคมแอนเดียก็ต้องเดินให้เร็วนะครับเดินกล้าๆกลัวๆแบบนี้นะครับก็ ดูว่าจะเหนื่อยนะครับดูครับจังหวะทั้งบังทั้งดึงนะครับออกได้หมดแล้วครับเพชรสองคมเห็นหมด
มาติดตามกันนะครับวันนี้นี่ แฟนมวยที่มารับชมที่รังสิตนะครับอาชีทุกคู่ครับ มาเดินลุยครับพยายามจะอาศัยความใหญ่ความสดครับ แอนเดรียนครับมาวงใน มานี่ครับลูกเก๋าพยายามจะกดแขนนะครับแล้วก็ตีไปทีหนึ่งตีเหน็บไปทีครับเพชรสองคม
นี่ครับ ดูครับ ต้องอยู่ที่แอนเดียนแล้วครับโอ้หลุดหลุดหลุดนี่ครับโดนขวาคืนมาอาชีพ 30,000 เบื้องต้นนี่โอ้ดูครับแม่เน้นช่วงล่างครับแม่เจาะยางงัดหมัดเข้าไปใน ว่าในไว้ใจได้ครับเพชรสองคมระดับยอดมวยนะครับนี่อ้าว แอนเดรียเดินเร็วแล้วก็แม่หลุดหลุดหลุดโอ้โหแต่ว่าสองคมครับแม่ใช้สายตาโอ้โหดีดแข้งขวาสกัดไว้
นะแกเตะตั้งพับคาไว้ก่อนเลยนะครับ แอนเดรียนต้องเร็วครับ อย่าไปคุยเอ้ยพอเตะขาแล้ว ก็เห็นเลยนะครับว่าเพชรสองคมก็เหมือนจะมีอาการครับศอก อ้าวล็อกไว้กด มาแกข้อแขนนี่ยังเหนียวแน่นหนึบเหมือนเดิมครับ เดินตัดเวที ฮุกซ้ายครับ มากับเจริญสุขนี่มันจะต้องดับเครื่องชนอยู่แล้วครับปิดไฟหน้า เอาเตะขา พอโดนขาแล้วทำท่าจะชักขากลับเหมือนกันนะครับ
ครับโอ้ดีครับแม่ได้ลุ้นได้ลุ้นแอนเดรียแต่ว่าเพชรสองคมครับนี่เขาบอกนานๆออกทีแต่ออกแล้วมันชัดครับไฟแดง แอนเดียตอนนี้ออกผิดออกถูกต้องออกไปก่อนครับ ตอนนี้ยังโชว์ฟอร์มยังเป็นเสือเก่าก็คือเสือเก่าแล้วครับสำหรับเพชรสองคมนะครับ และสำหรับนักชกชาวต่างชาติอย่างแอนเดรียคนนี้นี่ได้เจอกับนักชกเก่งๆก็ถือว่าค่อยๆสั่งสมสร้างเสริมประสบการณ์ครับ เจอมวยดีๆดังๆแบบนี้ก็เชื่อว่าเขาก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแหละครับแล้วก็จะเป็นนักชกชาวต่างชาติที่ น่าติดตามผลงานในลำดับต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าลูกนี้ครับล็อกอยู่ด้านหลังเลยครับแอนเดรีย นี่ครับเร่งเร็วเลยครับอัดฉีด 300,000 บาทครับโอ้โหดูมาถ้าทำได้นี่โอ้โหฉลองปีใหม่กับทีมงานแบบยาวๆเลยคุณน็อต
1 นาที 40 วิครับ แต่ว่าต้องชื่นชมเพชรสองคมด้วยนะครับในวัย 38 ผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งครับ จะมาดุดันแบบ สมัย 20 ปีที่แล้วก็คงจะไม่ไหวครับ ไปที่ พี่วีครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องครับแหมยิ้มเลยนะครับพี่วีเพชรสองคมศิษย์เจริญทรัพย์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนแอนเดรียนบุลลานามวยไทย